เริ่มเหรอ เอาเหรอ
ตัดเลยเดี๋ยวตัดแล้วก็ได้
ใครเป็นพิธีกรอะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มันอยู่ในรายการโหนกระแสนะครับ รายเอ้ย คุณลืมพอร์ต
Speed พร้อมกล้องพร้อม
Action สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการโหนกระแสนะครับกับผมนะครับ หนุ่มกันช่วย <laughs> กลัวไม่น่าได้
กันโชคอะไร
วันนี้ เจ้าของ ต้องพูดว่าอะไรดีวะ
เตือนภัยเตือนภัย
เออกระแสที่เราจะมาโหน <laughs> วันนี้กระแสของเรานะครับก็คือ เราจะมาเตือนภัยทางด้านเว็บ
ความปลอดภัยทางด้านเว็บไซต์ก็ได้
เตือนภัยทางด้านความปลอดภัยของเว็บ
ของการใช้ บริการ
โดยเหตุการณ์เบื้องต้นก็คือโดยเหตุการณ์เบื้องต้นก็คือ ครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับวันนี้รายการโหนกระแสของเรามีกระแสมาให้เกาะติดกันอีกแล้วซึ่งกระแสในครั้งนี้นะครับมันคือการที่ทางเว็บเว็บหนึ่งนะครับโดนทำการโจมตีจาก Attacker นะครับโดยวันนี้นะครับเราอยู่กับ3ท่านนะครับผู้ที่มีความสำคัญต่อคดีนี้นะครับนั่นก็คือนาย A นะครับนามสมมุติผู้เสียหายนาย B นะครับนามสมมุติของคนร้ายแล้วก็ตัวผู้เชี่ยวชาญ โอเคครับทางด้านผู้ถูกกระทำนะครับคุณ A ครับคุณมีอะไรจะพูดไหมครับว่าคุณโดนกระทำอะไรบ้าง ผมขอฟังเหตุการณ์
สวัสดีพี่หนุ่มนะครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือ ผมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านชาบูแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเป็นเจ้าของเว็บไซต์ จองชาบูด้วย ประเด็นก็คือเมื่อ2-3
ครับผม
วันก่อนเนี่ย มีลูกค้าบอกผมว่า จู่ๆเว็บก็เข้าใช้ไม่ได้ครับผมก็เลยไปตรวจสอบดูนะครับปรากฏว่าเว็บใช้งานไม่ได้จริงๆครับ ผมก็ ไปถามผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาก็บอกว่าเว็บไซต์ของผมโดนโจมตีนะครับ โดย โดย ใครวะ
โดยคุณบีคุณบี
โดย โดยเว็บไซต์ของผมนะครับโดนโจมตีด้วยโดยคุณบีนะครับ ผมได้รู้มานะครับว่าคุณบีเนี่ยเป็นคนที่โจมตีเว็บไซต์ของผมนะครับ ผมก็ เลย มารายการออกกระแสนะครับเพื่อที่เราต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับ พี่หนุ่มช่วยมอบความเป็นธรรมให้ผมนะครับ
ครับผมทางนี้เราฟังด้านเหตุการณ์ทางด้านเดียวอยู่นะครับฉะนั้นตอนนี้เราจะยังสรุปอะไรไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมขอเชิญคุณบีครับทางคนผู้กระทำรบกวนให้ข้อมูลทางเราด้วยครับ
ครับ
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วก็คุณทำลงไปทำไมครับการทำอย่างนี้
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่ม
คุณทราบคุณอย่างแรกก่อนครับคุณทราบไหมครับว่าการที่คุณทำอย่างนี้แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อทาง เว็บชาบูที่เขาต้องการจะให้บริการคนปกติหรือว่าเขาต้องการจะให้บริการหลายๆคน
ไม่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 ครับไม่ ผมแค่อยากจะกินชาบูครับ
แล้วคุณอยากจะกินชาบูตามที่ได้ระบุมาในข่าวนะครับคุณได้จองชาบูไปทำการไป คุณได้ทำการจองชาบูไปจำนวน20,000ชุดคุณจองไปให้ใครกินครับ20,000ชุด
แค่อยากจะกินชาบูกับครอบครัวครับ ผมก็แค่ยิง
ครอบครัวคุณ ครอบครัว
request ไป200,000ครับ ครับ
อะไรนะครับ
ครอบครัวมีประมาณ2 ล้านคนได้ครับ
2 ล้านคนเลยเหรอครับ
ได้ครับ
คุณเป็นคนหรือคุณเป็นไก่ถามจริง
ผมก็ อ่าครอบครัวครับ เราเป็นครอบครัว
คุณถามอะไรต่อนะ
ผมผิดตรงไหนครับผมแค่ต้องการสั่งชาบูไปกินครับ ยอมรับครับว่าผมยิง request ทั้งเร็วทั้งรัวครับประมาณ2 ล้าน request ได้ครับ
แล้วคุณทำที่คุณทำทั้งหมดนี่คุณทำคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ยอมรับก็ได้ครับมันแค่คล้ายกับ DDoS ครับ
แต่ 2 ล้านชุด
แต่ผมแค่อยากสั่งออเดอร์เพื่อกินแค่นั้นเองครับ มันไม่ได้ผิดที่ผมนะครับมันผิดที่เซิร์ฟเวอร์ครับเซิร์ฟเวอร์มันรองรับไม่ได้
การที่เราจะยิงเซิร์ฟเวอร์หรือว่าทำการสั่งเป็นจำนวน2 ล้านชุดมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ง่ายครับ ก็ยิง request
นี่แสดงคุณต้องการจะพูดว่าทางเว็บเบราว์เซอร์เขาทำมาไม่ดีใช่ไหมครับคุณเลยสามารถทำกระทำการพวกนี้ไปได้โดยที่มันง่ายมาก
ครับเว็บมันไม่ดีครับมันไม่ได้ผิดที่ผมครับผมแค่อยากกินชาบู
อ๋อทางฝั่ง ของผู้กระทำนะครับคุณบีได้พูดมาแล้วว่าทางเว็บไม่มีประสิทธิภาพพอเขาเลยสามารถทำอย่างนี้ได้ ทางคุณเอครับคุณเอคิดว่ายังไงครับการที่เขาบอกว่าเว็บเราไม่มีการรับรองหรือว่าเรา กระจอกเกินไป ไม่สามารถรองรับการสั่ง2 ล้านออเดอร์ได้ถ้าเกิดมีการสั่ง2 ล้านออเดอร์เข้ามาจริงๆ
ก็เป็นคำพูดที่เจ็บปวดมากเลยนะครับ คุณลองคิดถึงความเป็นจริงนะครับว่าใครจะสั่งชาบู2 ล้านที่ในเวลาเดียว นะครับผมว่าเป็นข้ออ้างมากกว่าครับเป็นข้ออ้างในการกระทำผิดครับ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ2 ล้านออเดอร์มาให้ร้านขายดียังไงมันก็ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีนะครับการที่อยู่ๆ2 ล้านออเดอร์จะพุ่งเข้ามาทีเดียว อันนี้แต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราขอจบช่วงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเข้าช่วงที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยให้คำอธิบายแล้วก็ช่วยสาธิตการทำหรือว่าการป้องกันของระบบ
เอ้ย
Security นี้นะครับ ในช่วงที่2สำหรับช่วงนี้ก็พักชมโฆษณาสักครู่ครับ แล้วมาเจอกันในช่วงที่2ครับ
ป๊า ไก่จะขอหย่ากับป๊า ไก่จะไปตามความฝันของไก่ ไก่จะไปบราซิล ไก่รักโรนัลดินโญ่ ดูแลลูกด้วยนะ
ปล่อยไก่ไปเถอะครับ ส่วนคุณน่ะ มุ่งหน้าเล่น TOT High Speed Internet ต่อไป อาจเป็น1ใน100ที่ได้ใกล้ชิดโรนัลดินโญ่และทีมชาติบราซิล สอบถามโทร 1100 11-30 เมษายนนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับช่วงที่2นี้นะครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับมาช่วยอธิบายแล้วก็แนะนำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ ผู้ที่กระทำนะครับเขาได้กระทำอะไรลงไปบ้างและมีความผิดยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญ ผู้เชี่ยวชาญมาสาธิตการทำงานครับ
สวัสดีครับผม ธีรภัทรนะครับ วันนี้ผมจะมาจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแชร์หน้าจอของผมเพื่อจำลองสถานการณ์ครับ ขออภัยครับ แชร์ผิดหน้าจอ
ไม่เป็นไรครับ
ตัด
ทุกคนรอได้ครับทุกคนรอได้ เชิญเลยครับ
ตอนนี้ทุกท่านเห็น หน้าจอของผมแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเห็นเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ก็คือเว็บไซต์ที่คุณเอเว็บไซต์เจ้าของคุณเอนะครับ เป็นเว็บไซต์ของร้านชาบู ในที่นี้เดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในขั้นแรกเนี่ยผู้โจมตีจะ สแกน packet สแกน IP port ของเว็บไซต์ชาบูนี้นะครับ อาจจะใช้ Tshark หรือไม่ก็ Wireshark ครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ Tshark ครับ เนี่ยเมื่อผมทำการ refresh เว็บไซต์ครับ ก็จะเห็นว่ามี packet มากมายมีการแลกเปลี่ยน packet ระหว่างพอร์ตหนึ่งพอร์ตหนึ่งมากมายเลยนะครับ และผู้โจมตีก็สามารถสแกน IP port ตรงนี้เพื่อโจมตีเว็บไซต์ข้างต้นได้ครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการ โจมตีนะครับ ในที่นี้จะใช้ การโจมตีของคุณบีที่กล่าวถึงนะครับ เป็นการโจมตีแบบ DDoS นะครับ หรือเป็นการ SYN flood นะครับ ก็คือ ร้องขอการบริการของเว็บไซต์เป็นจำนวนมากๆครับ จน เว็บไซต์ไม่สามารถบริการได้ครับ หรือเกิด Denial of Service นะครับ ส่วนคำสั่งของ hping 3นะครับ C นี่ก็คือจำนวนแพ็กเกจที่จะทำการโจมตีนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดเป็นประมาณ1ล้านครับ ส่วน S ก็คือทำการ synchronize SYN flood นะครับ คือร้องขอนั่นเอง ส่วน flood ก็คือเป็นการร้องขอแพ็กเกจแบบเรียลไทม์นะครับ มีการร้องขอตลอดเวลา จากนั้นก็กด Enter ครับ เมื่อผมทำการ refresh ร้านชาบูของเจ้าของร้านของ A ครับเอาวะ refresh ได้วะ
2 ล้านดูดิ
ในที่นี้ผมเพิ่มเป็น10ล้านเลยครับ โอเค เมื่อผมการ เอ๊ะทำไมได้วะ <laughs>
ไอ้เหี้ยพี่แก
ผิดพลาดทางเทคนิคเฮ้ยทำไมมันได้วะ
2 ล้านไม่พอใช่ไหม
ตอนซ้อมเลยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
100 ล้านได้ไหมเพิ่มศูนย์ไปนี่
เออเพิ่มส่วนไว้ถ้า100 ล้านแล้วมึงยังรันได้มึงเก่งมากเลย
ไม่เซิร์ฟเวอร์มันรู้ตัวหรือเปล่ามันขยายอยู่
เพราะเราก็เคยลองแล้วโอเค นี่คือเว็บไซต์ของคุณ A นะครับ ขั้นแรกที่จะโจมตีเว็บไซต์ของคุณ A นะครับ ต้องมีการสแกน IP port หรือแพ็กเกจที่มีการแลกเปลี่ยนในเว็บไซต์ของคุณ A นะครับ ในที่นี้จะใช้ T Shark หรือ Wireshark ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ T Shark นะครับ นี่จะเห็นว่ามี IP port มีการแลกเปลี่ยนแพ็กเกจกันนะครับ ต่อไปผมจะทำการโจมตีเว็บไซต์ของคุณ A โดยการ DDoS นะครับ หรือการขอเป็นการร้องขอเว็บไซต์เป็นจำนวนมาก ร้องขอการบริการของเว็บไซต์เป็นจำนวนมากจนบริการของเว็บไซต์ไม่สามารถให้ได้ครับ ในที่นี้จะใช้ hping 3 นะครับ โดย C เนี่ยก็คือจำนวน packet ที่ยิงเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ส่วน D เนี่ยก็คือขนาดของ packet แต่ละ packet นะครับ ในที่นี้กำหนด100ส่วนนี้ก็คือการ SYN นะครับ ก็คือ การร้องขอบริการของเว็บไซต์นั่นเองครับ ส่วน flood ก็คือร้องขอ แบบเรียลไทม์นะครับ หรือร้องขอตลอดเวลา ส่วนนี้ก็คือเว็บไซต์ของคุณ A นะครับ เมื่อผมทำการกด Enter นะครับ แล้วทำการ refresh ของเว็บไซต์ของคุณ A นะครับ ก็จะเห็นว่า เว็บไซต์ของ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
รอหลัง
มันไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น
เรื่องกันง่ายๆครับ เว็บไซต์ของคุณเอกระจอกจริงๆครับผม ผมเป็นพยาน
นะ ผม เฮ้ยเว็บไซต์คุณ A ไม่กระจอกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ย
ไม่จริงนะ
เนี่ย
เออ
คือตอนนี้ยิงไปมากกว่าล้านมันก็ไม่เป็นไรแล้วใช่ปะ
อืม
ตัดไหมตัดไหมตัดไหม
เอาแล้วไง เอาแล้วไงเราผู้กระทำ
ไม่เอ้ยอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวเราขอเพิ่ม
คุณบี คุณบีครับ คุณเมื่อกี้คุณบอกว่า ของคุณเองกระจอกใช่ไหมครับตอนนี้มันเทพสุดๆครับ มันไม่กระจอกแล้วนะครับ
อ่ะ
มันมีสองปัจจัยไหมตอนยิงใช่ไหมมันความเร็วความเร็วกับจำนวน
อืม ใช่มันน่าจะเพิ่ม
หรือว่ามันส่งไม่ทัน จำนวนมันเยอะแต่ว่ามันส่งไม่ทันหรือเปล่า
ไม่ตัดละ
หยุดรายการโหนกระแสแล้วมานั่งช็อกกับอันนี้ดีกว่าว่าเฮียทำไมทำได้วะสัตว์
คือแม่งไฟเบรกงงอ่ะทำเหี้ยอะไรกันวะ
รายการปิดไปก่อนตอนนี้ ดูนั่งทำก่อนรองรับได้ยังไง
ไม่มันไอ้นี่มันเป็นคลาวไหมอะมันเลยแบบนั่นหรือเปล่า
อืม
มันเลยแบบเกณฑ์ได้หรือเปล่า
ครับ
ใช่ คือไม่นั้นต้องยิงแพ็กเกจแบบที่เป็นข่าวไหมยิงแบบ10 เทราไบต์อะไรเงี้ย
อืม กำหนดเวลา
ลองไหม
เดี๋ยวหรือว่ามันต้องพักไหมพักให้มันแบบ เกณฑ์มันลดลงก่อน
เราไป
หรือไม่นั้น
อ๋อ
ก็
เราเปลี่ยนนะเปลี่ยนรูปแบบแล้ว
คือ
ว่า คุณเอได้ไปทำการ ทำการแก้ไขให้เว็บไซต์ แข็งแกร่งขึ้นประมาณนี้
ผมบอกแล้วมันไม่ได้ผิดที่ผม
วางแผน
ก
ทีนี้มัน
็ถ้าจากการคาดเดาก็คือตัวกราวมัน
เดี๋ยว
สามารถเกณฑ์ได้ครับ
จากการคาดเดา ของนายบีผู้หลอกลวง
ผมไม่ได้หลอกลวงครับผมแค่ต้องการจะจองชาบู
แต่ตอนนี้จองเป็นล้านมันก็รันให้แล้วนะครับ จองเป็นล้านมันก็แบบ confirm order ให้แล้วนะ
ถ้ามันต้องเป็นสายแลนนะ
ว่าน่าจะได้แล้วรอบนี้น่าจะไปแล้วแน่
นะเนี่ย
ๆไปแล้ว
ไม่ได้ ได้แล้ว เนี่ย มันก็วิวัฒนาการดีอะถ้าเราเอาใหม่อะ
ใช่
นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์
มันน่าจะ
ในที่นี้ผมได้เพิ่มเวลาในการทำ
มันก็จะเป็น
request นะครับจากปัดจะเป็น100 10,000 มิลลิวินาทีนะครับ จะเห็นว่าเว็บไซต์ไม่สามารถทำการ service ได้นะครับ
มันค้างไปเลยครับ
อืม ครับ
ทีนี้รายการเราก็จบสิ้นแล้วครับไอ้สัสเอ้ย
มันจะ ไม่อันนี้มันน่าจะเลยเวลาแล้ว เราได้กำหนดเวลาไว้อะ อืม
โอเค
พอเลยเวลาที่ทำการ DDoS นะครับ
แพ็กเกจ
เห็นว่าบริการของเว็บไซต์ทำงานได้ปกตินะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ
เราจะ go on ต่อจริงเหรอ ก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับของรายการโหนกระแสวันนี้นะครับ ทางคุณเอครับคุณเอมีอะไรจะพูดกับคุณบีไหมครับเขาก็ทำผิดจริงๆเขาก็ยอมรับออกมาแล้วนะครับ คุณเอมีอะไรจะบอกคุณบีไหมครับ
ก็ ผมอยากจะบอกว่า
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร
การที่คุณทำอย่างนั้นน่ะมันทำให้ผมเสียรายได้มากๆเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเน้นขายออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ ผมอยากจะเรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน30 ล้านบาทครับ
อุ้ยมันจะไม่เยอะไปเหรอคุณ
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะเลย
โอเคโอเคฝั่งนู้นเขาเรียกมา30 ล้านครับคุณบีครับคุณจะทำยังไงต่อไปครับ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
คือไม่มีก็ไม่หนีไม่จ่ายดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอครับ งั้นก็สุดท้ายก็คือคุกนะครับ คุกนะครับถ้าอย่างนั้น
ผมผิดตรงไหนครับผมแค่อยากกินชาบูครับ
เดี๋ยวทาง ผมไม่รู้ครับแต่ว่าทางปัจจุบันตอนนี้นะครับเวลานี้ตำรวจได้มารออยู่หน้าสตูแล้วก็เดี๋ยวออกไปมอบตัวหรือว่าออกไปคุยกับทางตำรวจแล้วกันครับส่วนที่เหลือก็ดำเนินการทางกฎหมายต่อไปครับ
โดนตำรวจจับไปแล้ว
อ๋อโดนลากเลย อ๋อคือโดนรวบไปแล้ว
FBI Open up
บายบาย ให้กินชาบูดีกว่าผมหิวแล้ว มาทำไงวะ
เออเว็บไซต์ที่ เว็บไซต์ของเราอะ อ่ะ อ่ะ
เออพอดีตำรวจเรียกไปคุยหน้าห้อง
<laughs>
มา
โอเคครับ
อธิบายต่ออธิบายต่อ
เออเราน่าจะเอาเว็บไซต์ไป certificate อะไป ลงทะเบียนแบบให้มีความปลอดภัยอยู่แล้วอะ
อือฮึ
เออ แล้วก็ เวลาทำการยิง request เขาน่าจะรองรับได้อะแบบ เออ ความปลอดภัยมันสูงขึ้นอ่ะเออความปลอดภัยมันเพิ่มขึ้นเมื่อทำการ request เออ
อืม อ๋อจะช่วยให้แบบว่า มา certificate เนี่ย
เออใช่
เออ
เพราะเมื่อเราใช้ GoDaddy อ่ะเสียตังค์อ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่แปลกอ่ะ
ไงละมึงโดนตำรวจรวบเลยภูมิ
อืม